สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ประเทศไทยตอนบนยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ปกคลุมอยู่ ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะช่วงเช้าที่อุณหภูมิลดต่ำลงชัดเจน ส่วนพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ก็ยังสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆในช่วงเช้าเช่นกันนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่ไวต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับพื้นที่ที่อากาศหนาวเย็นที่สุดยังคงเป็นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ใครที่อยู่บนยอดดอยในภาคเหนือต้องเตรียมรับมือกับความหนาวจัด เพราะอุณหภูมิอาจลดลงไปได้ถึง สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและกรุงเทพ อุณหภูมิจะสบายๆขึ้นมาหน่อยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสในช่วงเช้า และถึงแม้ว่าอากาศจะเย็น แต่ก็มีข้อควรระวังสำคัญคือ สภาพอากาศค่อนข้างแห้ง ขอให้ระมัดระวังเรื่องอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้ด้วยนะคะ มาดูที่สถานการณ์ภาคใต้กันบ้างค่ะ วันนี้ภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนน้อย ส่วนมากจะมีฝนฟ้าคะนองได้เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะ ด้านคลื่นลมในทะเลก็ยังคงมีกำลังปานกลาง ชาวเรือที่เดินเรือในอ่าวไทยตอนล่างต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และจะสูงกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ฝนตกหนักเพื่อความปลอดภัยค่ะ และขอแจ้งเตือนสำหรับช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบ มกราคม มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่ค่อนข้างแรงจะแผ่เสริมลงมา ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะหนาวเย็นลงอีก โดยอุณหภูมิจะลดลงและมีลมแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้สถานการณ์ทางทะเลจะรุนแรงขึ้นมาก โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตร ขอให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันที่ หกถึงเก้า มกราคมเลยนะคะ ส่วนเรื่องฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ต้องกังวลค่ะ อยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ดีนั่นเอง ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ หลายคนตื่นเช้ามาคงรู้สึกได้เลยว่า เอ๊ะ อากาศมันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
ซึ่งพอเรามาดูข้อมูลพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในมือนะคะ โอ้โห ภาพที่เห็นนี่น่าทึ่งมาก เหมือนกับว่าประเทศไทยตอนนี้ถูกแบ่งเป็นสองโลกเลยค่ะ
สองโลกที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่ค่ะ คือภาคเหนือเนี่ยหนาวจัดจนอาจจะมีน้ำค้างแข็งได้ แต่ว่าในเวลาเดียวกันเลย ภาคใต้กลับต้องเจอทั้งฝนทั้งคลื่นลมในทะเล
ครับผม
วันนี้เราเลยจะไม่ได้แค่อ่านพยากรณ์อากาศกันเฉยๆนะคะ แต่จะเหมือนกับออกเดินทางตามรอยปรากฏการณ์นี้กันเลย ว่าอะไรคือต้นตอของพลังที่มันสร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้
ใช่เลยครับ มันคือการเดินทางของมวลอากาศจริง ๆ เลย ตัวละครหลักในเรื่องนี้ก็คือเอ่อสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าบริเวณความกดอากาศสูง
ความกดอากาศสูง
ครับ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัด ๆ เลยนะ มันก็คือมวลอากาศเย็นก้อนมหึมาเลยครับ ที่ก่อตัวแล้วก็แผ่ลงมาจากประเทศจีน
อ๋อ มาจากจีน
ซึ่งถ้าเราซูมออกไปอีกนะครับ จะเห็นว่าต้นกำเนิดจริง ๆ ของมันเนี่ยมาจากแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่และก็หนาวเหน็บของไซบีเรียเลยช่วงฤดูหนาว
โห ไซบีเรียเลยเหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าไซบีเรียเนี่ยเป็นเหมือนตู้เย็นขนาดยักษ์ของโลกเลย ที่ผลิตอากาศแห้งแล้วก็เย็นจัดออกมา อากาศพวกนี้มันหนาแน่นมาก มันก็เลยมีแรงกดสูง
อืม
แล้วก็ถูกบีบให้ไหลลงมาทางใต้ เหมือนลูกสูบที่มองไม่เห็นนะครับ เดินทางข้ามพรมแดนมาเป็นพันๆกิโลเมตรเลยนะ กว่าจะมาถึงบ้านเรา
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ลมหนาวที่พัดมาแต่เป็นเหมือนก้อนอากาศขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ลงมาเลย
ถูกต้องครับ
และแน่นอนว่าพออากาศเปลี่ยนฉับพลันแบบนี้ ในประกาศก็มีคำเตือนสำคัญที่ส่งผลกับชีวิตประจำวันเราโดยตรงเลย ข้อแรกก็คือการดูแลสุขภาพ อันนี้ก็ก็เข้าใจได้
ครับ
แต่อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจและหลายคนอาจจะลืมไปคือการระวังอัคคีภัย
อืม ใช่เลย
คือพออากาศแห้ง ความชื้นในอากาศมันลดลง ทุกอย่างรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้ง หรือเชื้อเพลิงต่างๆ มันก็พร้อมจะติดไฟได้ง่ายขึ้นมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ความชื้นในอากาศเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเอ่อเหมือนสารหน่วงไฟตามธรรมชาติเลย พอความชื้นหายไปความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นทันที โดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรหรือพื้นที่ป่าเขาอะนะครับ นี่คือผลกระทบแบบลูกโซ่เลยนะ ที่เริ่มต้นจากตู้เย็นยักษ์ในไซบีเรียที่เราคุยกันเมื่อกี้
งั้นเรามาเริ่มเดินทางตามมวลอากาศก้อนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกที่มันปะทะกับประเทศไทยแบบจังๆ ก็คือภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งข้อมูลบอกว่าอากาศหนาวเย็นเป็นพิเศษค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือด่านหน้าเลย ถ้าเราดูตัวเลขจะเห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
คือบนพื้นราบของภาคเหนือกับอีสานเนี่ย อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ก็เย็นสบายนะคะ
ครับ ถือว่าเย็นสบายแล้ว แต่ไฮไลท์ที่แท้จริงเนี่ยอยู่บนที่สูงครับ บนยอดดอยในภาคเหนือ อากาศจะถูกนิยามว่าหนาวถึงหนาวจัด
หนาวจัดเลย
ครับ ตัวเลขอุณหภูมิต่ำสุดอาจจะดิ่งลงไปได้ถึง สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
โห สององศา
ส่วนบนยอดภูของภาคอีสานก็หนาวไม่แพ้กันครับ อยู่ที่ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียส
ส่วนต่างเป็น สิบ องศาระหว่างพื้นราบกับยอดดอยนี่มันน่าทึ่งมากนะคะ ที่ สอง องศานี่คือเรากำลังพูดถึงโอกาสที่จะได้เห็นน้ำค้างแข็งหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่คะนิ้งเลย
ใช่เลยครับ
มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าระดับความสูงแค่ไม่กี่พันเมตรเนี่ยสามารถสร้างสภาพอากาศย่อยหรือที่เรียกว่า microclimate ที่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้เลยภายในภูมิภาคเดียวกัน
และสาเหตุหลักๆ ก็เป็นเพราะบนที่สูงอากาศมันจะเบาบางกว่า มันกักเก็บความร้อนได้ไม่ดีเท่าอากาศที่หนาแน่นกว่าบนพื้นราบนะครับ
อืม
พอตกกลางคืนพื้นดินบนยอดดอยก็จะคายความร้อนออกไปเร็วมาก
อ๋อ
ทำให้อุณหภูมิดิ่งลงอย่างรวดเร็วจนถึงจุดเยือกแข็งได้ง่ายกว่า แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ในขณะที่มวลอากาศนี้กำลังสร้างความหนาวเย็นบนยอดดอย พอตัวมันเองเดินทางต่อไปทางใต้ มันกลับเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เมื่อไปถึงชายฝั่งทะเล
การเปลี่ยนโฉมหน้างั้นเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ จากอากาศที่แห้งและเย็นจัด กลายเป็นอะไรไปได้
กลายเป็นตัวสร้างฝนแล้วก็คลื่นลมครับ
อ้าว
คือเมื่อมวลอากาศเย็นนี้แผ่ลงมาถึงอ่าวไทย มันจะไปปะทะแล้วก็เสริมกำลังกับลมอีกระบบหนึ่ง ที่เรียกว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ซึ่งลมมรสุมนี้มีเส้นทางพัดผ่านพื้นน้ำกว้างใหญ่ของอ่าวไทย ผมอยากให้ลองนึกภาพมวลอากาศเย็นนี้ เป็นเหมือนฟองน้ำแห้งๆ ที่ถูกส่งมาจากจีน
ฟองน้ำแห้งๆ
ครับ พอฟองน้ำนี้เคลื่อนที่ผ่านทะเล มันก็จะเริ่มดูดซับความชื้น ไอน้ำจากทะเลเข้าไปเต็มๆเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่า ตัวตนของลมมรสุมนี้ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่มันเดินทางผ่านมาเลย ถ้ามันพัดผ่านแต่แผ่นดิน มันก็จะแห้งๆ เย็น
ถูกต้อง แต่พอผ่านทะเลปุ๊บ มันก็กลายเป็นลมชื้นทันที
ๆ ถูกเพ่งเลยครับ
และเมื่อฟองน้ำที่มันชุ่มน้ำนี้ พัดเข้าหาชายฝั่งภาคใต้ มันก็พร้อมที่จะถูกบีบ จนกลายเป็นเมฆแล้วก็ฝนตกลงมา
อืม
ซึ่งในประกาศระบุว่า ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ อาจจะดูไม่เยอะนะ
ค่ะ ก็ไม่เยอะมาก
แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองในบางจังหวัดอย่างสุราษฎร์ธานี หรือว่านครศรีธรรมราช และข้อมูลนี้ก็เชื่อมโยงโดยตรงกับคำเตือนที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวเรือเลย
อ๋อ เพราะพอมีลมมีฝน สิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นในทะเลนั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งในประกาศก็ระบุตัวเลขความสูงของคลื่นไว้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ และเป็นตัวเลขที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลย อ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ซึ่งสำหรับเรือประมงขนาดเล็กแล้วเนี่ย ถือว่าอันตราย
ค่ะ สองเมตรนี่ก็สูงแล้วนะคะ
ครับ แต่ที่น่ากังวลกว่าคือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ซึ่งหมายความว่าสภาพอากาศในทะเลจะแปรปรวน และก็คาดเดาได้ยากมาก เป็นความเสี่ยงที่ชาวเรือต้องประเมินอย่างรอบคอบที่สุดครับ
ค่ะ จากยอดดอยที่มีน้ำค้างแข็งมาสู่คลื่นลมกลางทะเล นี่คือผลกระทบที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วจริง ๆ ทีนี้ลองขยับเข้ามาสู่พื้นที่ตอนกลางของประเทศกันบ้างค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลที่เป็นที่อยู่ของคนจำนวนมาก สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับกรุงเทพแล้วก็ภาคกลางจะเป็นเหมือนจุดกึ่งกลางของอิทธิพลทั้งหมดครับ
เอาครับ อืม โดยกรุงเทพและปริมณฑล
จะมีอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางโดยรวมจะเย็นกว่าเล็กน้อยที่ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ
อุณหภูมิ สิบเก้า องศาในตอนเช้าที่กรุงเทพนี่คือสิ่งที่ดิฉันเรียกว่าอากาศที่เหมาะกับการดื่มกาแฟที่สุดเลยค่ะ
เป็นของขวัญที่นานๆจะได้เจอสักที แต่สังเกตอย่างหนึ่งว่ากรุงเทพมักจะอุ่นกว่าจังหวัดรอบๆเสมอเลย อันนี้เป็นเพราะปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเกาะความร้อนเมืองหรือ Urban Heat Island ที่พวกตึกรามบ้านช่องพื้นคอนกรีตมันอมความร้อนไว้ทำให้เมืองคลายความร้อนได้ช้ากว่าพื้นที่ชนบทหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยครับ ปรากฏการณ์เกาะความร้อนมีผลอย่างมากโดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพครับ
ค่ะ
คือตลอดทั้งวันเนี่ยพื้นคอนกรีต ถนนยางมะตอย อาคารต่างๆ จะดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์เอาไว้ พอตกกลางคืนในขณะที่พื้นที่ดินหรือพื้นที่สีเขียวจะคายความร้อนออกไปได้เร็วมาก แต่สิ่งปลูกสร้างในเมืองกลับค่อยๆ ปล่อยความร้อนที่สะสมไว้ออกมา
อ๋ออ๋อ
ทำให้อุณหภูมิในเมืองไม่ลดต่ำลงเท่ากับพื้นที่โดยรอบ มันเหมือนเมืองทั้งเมืองเปิดฮีตเตอร์อ่อนๆไว้ตลอดคืนเลยครับ
แล้วดูเหมือนว่าลมหนาวรอบนี้จะได้ไม่ได้เอาแค่ความเย็นสบายมาให้คนกรุงอย่างเดียวนะคะ ยังมีของขวัญอีกอย่างแถมมาด้วยค่ะ
ครับ
ในประกาศระบุถึงเรื่องฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้ด้วยว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เพราะการระบายอากาศดี เหมือนลมหนาวนี่ทำหน้าที่เป็นไม้กวาดขนาดยักษ์ช่วยปัดเป่าฝุ่นที่สะสมอยู่ออกไปเลย
ใช่เลยครับ การระบายอากาศที่ดีคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการลดการสะสมของฝุ่นในเมือง ลมที่แรงขึ้นจะช่วยพัดพาแล้วก็กระจายฝุ่นละอองออกไป ไม่ให้มันจับตัวกันหนาแน่นอยู่ในแอ่งกระทะแบบกรุงเทพ นี่จึงเป็นผลพลอยได้ที่ดีมากจากมวลอากาศเย็นระลอกนี้
เอาละค่ะ นั่นคือภาพรวมของสถานการณ์ในวันนี้ แต่ว่าเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะกรมอุตุบอกว่านี่เป็นแค่ม่านแรกของการแสดงเท่านั้น
ครับผม
กำลังจะมีองค์ที่สองตามมาในช่วงกลางสัปดาห์นี้ด้วย
ใช่ครับ และองค์ที่สองนี่จะเข้มข้นกว่าเดิมมาก ข้อมูลระบุว่าในช่วงวันที่ หกถึงสิบ มกราคม จะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จากจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง
คำว่ากำลังค่อนข้างแรงนี่ในทางอุตุนิยมวิทยามันมีความหมายเฉพาะเจาะจงมากกว่าแค่หนาวขึ้นใช่ไหมคะ มันมีกลไกอะไรเบื้องหลังที่ทำให้ระลอกนี้แรงกว่าเดิม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เวลาที่นักอุตุนิยมวิทยาพูดว่าแรงขึ้นเนี่ย พวกเขามักจะหมายถึงสิ่งที่เรียกว่า ความชันของความกดอากาศ
ความชันของความกดอากาศ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า มวลอากาศเย็นก้อนนี้มีศูนย์กลางที่ความกดอากาศสูงมาก ส่วนบริเวณรอบๆ มีความกดอากาศต่ำกว่า ความแตกต่างของความกดอากาศระหว่างสองจุดนี้ ก็เหมือนความลาดชันของภูเขา
อืม
ถ้าภูเขายิ่งชัน น้ำก็จะไหลลงมาเร็ว แล้วก็แรงขึ้นฉันใด ถ้าความแตกต่างของความกดอากาศยิ่งมาก ลมก็จะพัดแรงขึ้น และอุณหภูมิก็จะลดลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงขึ้นฉันนั้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ แปลว่าระลอกใหม่ที่จะมานี่ ไม่ได้แค่เย็นลง แต่อาจจะมาพร้อมกับลมที่กระโชกแรงกว่าเดิมด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วผลกระทบต่อภาคใต้ล่ะคะ จะเป็นอย่างไรเมื่อมวลอากาศเย็นตัวแม่แรงขึ้น มันจะส่งผลต่อลูกน้องอย่างลมมรสุมที่อ่าวไทยอย่างไรบ้าง
ผลกระทบคือมันจะไปอัดฉีดพลังให้กับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีกำลังแรงขึ้นไปอีกระดับเลยครับ
โห
ผลโดยตรงต่อภาคใต้ก็คือ จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะทางตอนล่าง และแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ คลื่นลมในทะเลที่จะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
มีนัยยะสำคัญนี่คือขนาดไหนคะ พอจะบอกเป็นตัวเลขได้ไหม
ได้ครับ และเป็นตัวเลขที่น่ากังวลมาก ประกาศระบุชัดเจนว่าอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูงถึง สองถึงสาม เมตร
อ๋อสองถึงสามเมตร
และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงได้มากกว่า สาม เมตร
โห
สูงกว่าหลังคารถยนต์เสียอีกนะครับ นี่คือสภาวะทะเลที่อันตรายอย่างยิ่งยวด แม้แต่เรือขนาดกลางก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ส่วนอ่าวไทยตอนบน คลื่นก็จะสูงขึ้นเป็นประมาณ สอง เมตร เช่นกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่คำเตือนที่สำคัญที่สุดในประกาศฉบับนี้เลยสินะคะ ที่ไม่ใช่แค่คำแนะนำแต่เป็นเหมือนคำสั่งที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของการพยากรณ์ล่วงหน้าในครั้งนี้ คือเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ หกถึงเก้า มกราคม หกสิบเก้า
ต้องย้ำเลยนะคะว่าควรงดออกจากฝั่ง
ครับ การย้ำคำนี้ในภาษาของกรมอุตุนิยมวิทยา ถือเป็นคำเตือนระดับสูงสุดแล้วครับ มันหมายความว่าความเสี่ยงนั้นสูงเกินกว่าที่จะยอมรับได้ การออกเรือในช่วงเวลาดังกล่าว คือการเอาชีวิตและทรัพย์สินไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเลย
ชัดเจนมากค่ะ เป็นคำเตือนที่ต้องส่งต่อไปให้ถึงทุกคนที่เกี่ยวข้อง
จริงๆ
งั้นเพื่อให้เราเห็นภาพการเดินทางทั้งหมดอีกครั้ง เรามาสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้กันค่ะ
ครับ
ข้อแรก ภาพความแตกต่างของอากาศในประเทศไทยตอนนี้ มีต้นตอมาจากมวลอากาศเย็นก้อนเดียวกัน ที่เดินทางลงมาจากประเทศจีน
ข้อที่สอง เมื่อมวลอากาศเย็นและแห้งนี้เดินทางมาถึงภาคเหนือ มันสร้างความหนาวจัดบนยอดดอย แต่พอเดินทางผ่านอ่าวไทย มันกลับดูดซับความชื้น แล้วก็เปลี่ยนบทบาทกลายเป็นตัวสร้างฝุ่นแล้วก็คลื่นลมให้กับภาคใต้
และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการมองไปข้างหน้า ช่วงกลางสัปดาห์นี้จะมีมวลอากาศเย็นระลอกที่สองที่กำลังแรงกว่าเดิมเข้ามาเสริม
ครับผม
ซึ่งจะทำให้อากาศทางตอนบนหนาวเย็นและลมแรงขึ้น ส่วนภาคใต้ฝนจะหนักขึ้น และคลื่นลมในอ่าวไทยจะรุนแรงถึงขั้นที่เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด
ใช่ครับ และข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือเราได้เห็นแล้วว่าปรากฏการณ์สภาพอากาศที่ก่อตัวขึ้นห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร สามารถส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่ซับซ้อนและแตกต่างกันสุดขั้วมาถึงบ้านเราได้อย่างไร
จริงด้วยค่ะ
พลังงานที่มองไม่เห็นก้อนเดียวกันนี้กำลังสร้างความหนาวเย็นให้เกษตรกรบนดอยที่จังหวัดน่านได้ห่มผ้าหนาขึ้น ในขณะเดียวกันก็กำลังสร้างคลื่นลมที่เป็นอันตรายต่ออาชีพและความปลอดภัยของชาวประมง ที่นครศรีธรรมราช
อืม
คำถามที่น่าคิดก็คือ ในโลกที่สภาพอากาศกำลังจะแปรปรวนมากขึ้น ปรากฏการณ์ที่เราเคยมองว่าเป็นแค่เรื่องดินฟ้าอากาศตามฤดูกาลเหล่านี้ มันกำลังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต เศรษฐกิจ และความเหลื่อมล้ำทางความเสี่ยงของผู้คนในแต่ละภูมิภาคที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภายในประเทศเดียวกันนี้ อย่างลึกซึ้งมากขึ้นแค่ไหนในอนาคต